ค่ะสวัสดีค่ะสิพาชมตลาดบ้านตากนะคะอำเภอตากเนาะ สิพาชมตลาด อ๋อ อันนี้ในวัดเนาะตลาดในวัดนะคะ อันนี้คือในวัดไปเบิ่งกันว่า ตลาดเพิ่นน่ะ สิคือตลาดบ้านเราบ่ ตลาดบ้านเพิ่นสิคือตลาดบ้านเราบ่ ภาคเหนือเพิ่นขายคือกันกับของบ้านเราบ่คือกันคือกัน หมู
130เลยครับ
หมู130ถูกกว่าบ้านเราอยู่นะบ้านเรา150หมูบ้านเพิ่นถูกอยู่ มะนาว10 บาทก็เยอะนะ อื้อฮือ ดอกก็มีคือกัน แดงมัน ข้าวเหนียวปิ้ง
เอาน้ำอะไรครับ
อันนี้คือมุมอาหารการกินเนาะ นี่คือมุมอาหารการกิน ข้าวเหนียว เหนียวอีสาน
ทั่วประเทศใกล้บ้านทับนะครับ กับเสื้อยืดแบบเกาหลีฮะ จะซื้อใส่เองซื้อให้เพื่อนซื้อให้แฟน ซื้อให้คนที่บ้านจะซื้อให้ใครก็แล้วแต่ครับขอเชิญครับ
ยกของไปใส่ไหมล่ะ อันนี้เป็นยังไงครับจะใส่กล่องเงินพ่อแม่แหละ พ่อกับแม่
คนพ้องกาเป็นคนที่ชอบพระนะคะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพระ
เปลี่ยนต้องเปลี่ยนใส่กล่องเงิน
แฟนไม่ค่อยสนใจนะครับ
เอาไหมกล่องเงินกล่องทอง
ใส่แล้วแฟนหลงนะ หลงไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วแต่นะฮะ
อืม
บ่ได้นอนพอดีเลย
บ่ได้นอนหรอกว่าเมื่อคืนนี่บ่ได้นอนหรอก
เออเมื่อคืนเป็นนะ
ไปท่องเร็วเนาะเนี่ยก็ได้กับปากเนาะ
เออ
คาถาเฮาไปเดินทาง
ถ้ารู้นะคะเออ หนูเหรอเอา
คาถาอีหยังก็สร้างให้มันมีไว้ แล้วก็เฮาว่าเร็วๆคันเฮาสิไปเปิดหนังสืออ่านบ่ทันกินดอก
ทุกวันนี้ท่องนะโม
เออมันต้องได้
จำไว้ว่าอีซูซุอีซูซุว่าซั่น
ไปเลยมั่งไม่จบมั่ง
อีสวนสูบักต้นก็ได้เด้อเห็นบ่บักต้นว่าอยู่ เช่นวันเช่นวัน
<chuckles>
คาถากันผีวางใดก่อนบอกที่สวนสูบักต้นจำได้ตลอดเลย
หนูโชคดีอยู่ว่าไปไสหนูก็บ่เคยเจอ
อย่ามันแข็งเรา
แข็งเรา
ก่อนนอนหนูก็หนูกราบพระแล้วหนู
ผีหลอก
กราบแล้ว
ก็ขอเจ้าที่เจ้าทางแน่
อืม
เออก็ขอคือกันเดะ
ลาว่าอีนั่นเนี่ยแล้วก็สิเป็นคนธาตุแข็งนำเลยเพราะบ่พ้อดีเป็นโชคดีหลายบ่อยากพ้อดอก
อือ เออ
ผีหลอก
คนเหม็นเหลา
ผีหลอกมาพ้อมึงมึงก็สิโอ้ยบ่หยอกหัวนี่นี่
หนูนอนแก้ผ้าเลยถ้าย้าน
ย้านเสีย
ไง เข้าห้องมาก็ตกใจย้านแล้วหนีเลย
พอแล้ว หนูก็จินตนาการเนี่ย
อ๋อ ต้องเฮ็ดแบบนั้นติ
อืมเขาย้านอีหลี
มีเคล็ด เออมีเคล็ด
อย่าบอกว่ามึงอย่ามากวนนะอยู่ใครอยู่มัน ถ้ากวนกูแช่งนะ
มาลี
ข่อยไปอยู่ดอก
มาลี
จ้า
จ้ะ
กำลังกลับค่ะกลับไส
นี่ยายมาเด้อ
เมื่อคืนหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้เปิดทีวีทิ้งไว้
อ๋อบ่ทันได้ไปอยู่จ้าเบิ่งก็อาจจะเป็นสิ้นเดือน
ตกใจที่ตี 4
จ้า เอา <laughs> เสียงคือจั่งบ่สบาย อืม ก็จั่งว่าเสียงคือเป็นอู้อี้อู้อี้ซั้นน่ะวะ จ้า
เป็นน้ำเย็นเลยเอานี่ไปทางออก
จ้า
เอา
ทางออก
มาหันเข้ามาทางไหนน่ะ
ทาง
ทางเขา
อืม
เราเข้าพู้น เข้าประตูนั้น
เขาก็ออกมา
นี่แหละทางไปดอยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมทางไปดอย
ดอยไหน
ดอยแม่ละมาดเห็นไหม
พู้นล่ะขึ้นเทิงพู้นล่ะ
จะไปดอยมันมากี่เดือน
อ๋อ
บอยูเทิร์น
มีเวลามีเวลาข้อยพาเจ้าไปอยู่มันว่าบ่นั่นข้อยสิว่านี่ล่ะทางกลับบ้านเราข้อยสิว่า
บ่
เออเจ้า
จั่งซี้ล่ะ
ตั๋วไปตะเพิดตะเพ้อ
บ่รู้จักดอกว่าติ
บ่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 
พาไปทางใดเจ้าก็ต้องไปเพราะเจ้าบ่รู้จัก
คือป่าคือเขาเรื่อยๆพอดี
ทางลัดทางลัด
บ่บ่ไปบ่ไปบ่ไป
อ๋อ
บ่ไปกลับบ้านแล้วคือนอนบักโตนแล้ว
เออแม่นบ่เนาะ
เฮ้ ยต้นเลยต้นเสี้ยน
เออคิดฮอดพ่อใหญ่เซียนบ่เนาะ
ต้นเสี้ยน
โดดเชียนบ่คือนอน ขนาดไล่หยังไปเชียน
รถตัดหญ้าตัดหญ้า
แล้ว แล้วเรียกบ่คือนอนกันดอก
โอ้ก็คิดฮอดคือข้าวนะเพิ่นโทรหาเด้
บ่แม่นดอกเฒ่าแล้วแล้วแฮ่งคิดฮอด
แม่น
อืม
ได้กินหยังก็โอ๊ยคิดฮอดพ่อใหญ่เซียนเด้
อันนี้ก็แซ่บคิดฮอดเนาะ
อา
จงไว้ในตะกี้ก็จะไปเอาบุญเนียนสิ หาเจือ อันนี้เอาไปให้ ไปเงี้ยกองก้อนวันนี้ ยายหน่อย
มาวิวสวยงามเหลือเกิน
เอาไปเงี้ยกองก้อนลาบม่วนนี้
อันนี้ก็บริเวณวัดหมดเลยเนี่ย
อ้าว
หนองน้ำเนี่ย
พันฝาก
ที่เขาออกข่าวครั้งแล้วอะที่ผู้ใหญ่บ้านเอาปลาบึกออกหมดอะที่ว่าหว่านแหอะ
อืมปลาบึกหลายแม่นบ่นี่เขาอุ้มอยู่นี่
จ้ะ
ปลาบึกตินคือปลาคังแท้ปลาคัง
อันนี้ปลาคังอันนี้ปลาคังแดงว่าตรงเนี้ยที่ว่าออกข่าวว่าที่ว่าโกงเงินไอ้ที่หว่านแหเปิดประมูลแหน่ะ
อา อา อา
มันเพิ่นโกงเนี่ยมันหลาย
แสดงว่าแถวนี้ปลาคังหลายเนาะ
หัวหมู่ไอ้ผู้ใหญ่บ้านโกง
เงินหลายเด้
เงินหลายตัว แหปากละ1,500เนาะ
เสียบ่ ผู้ใดเป็นผู้จัดการอยู่นี่ผู้นี้รวยเขาเจ้าปันกัน
ผู้ใหญ่บ้าน
วัดก็เอาบ่หวาด
มันเป็นธุรกิจเบิดแล้ว
แม่นวัดก็เอาบ่หวาดบ่ไหวที่แม่